วันนี้หมดไปสองกลมสามกลม
จะสี่แล้วไอ้เหี้ย
สี่กลม สี่กลมครึ่งครับ สภาพเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ป่าปอ
โน่สัมแปะ
สมแปะ สี่กลมครึ่งเป็นไงครับสภาพตอนนี้
เมาแล้วเนี่ยดูหน้าแดงแล้ว
เอาละโอเคครับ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 
สภาพตอนนี้เมาครับ
สี
เมาครับนักร้องครับนักร้องนักร้องท่าประจันครับเมื่อกี้
ตรงตรงทางนี้ตรงทางตรงตรงทางนี้ไฟพี่
เท่ว่ะ
บากาม
ตรงข้ามกีฬาสยาม
มากลางอะไรน้องเขานอนแล้ว
ไอ้นักร้องมากาม
ครับครับโอเคครับ
วันนี้ตั้มมากับเมียดูหน้าเมียตั้มด้วย
มา
ไม่ค่ะมันแค่แฟนไม่ได้ใช่เมีย
ดูหน้าเมียตั้มด้วยเมียตั้มคนนี้นะครับ
มาแค่แฟน
ไม่ใช่ไม่ใช่เมียค่ะเป็นแค่เมีย
ชื่อน้องน้องอะไรวะ
มาแค่แฟน
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมียค่ะเป็นแค่เมีย
ชื่อน้องน้องอะไรวะ
มาแค่แฟน
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมียค่ะเป็นแค่เมีย
ชื่อน้องน้องอะไรวะ อ๋อกูรู้แล้วกูจำชื่อน้องชื่อเมียมันได้แล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
คุณหนูก็ตาย
อ๋อกระต่าย
คุณหนูก็ตายคุณหนูก็ตายเมียตั้มเมียตั้มคุณหนูก็ตายฮะ
คนก่อนไอ้เหี้ย
คนก่อนคนก่อนใช
คนเหรอ อ๋อแล้วคนนี้ชื่ออะไรวะเฮียกูจำผิดแล้วเฮ้ยกูไม่ได้พูดผิดใช่ไหม
่
คนดูก็ตายเลยไอ้เหี้ยมึงก็มึงจะ
ไม่ใช่
ตั้ม confirm เองคุณหนูก็ตาย
เจอกันปีละครั้งเงี้ย
เจอกันเป็นละครั้งเจอกันคนละที่
เอ๊ะ
อี
เออ